สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยแดดฮ้อนคักพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนจนออกฮ้อนขา เออใส่กางเกงตัวเดียวบ่ดีดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ออกฮ้อนขา ออกฮ้อนฮอดหมองเกือบบูด โอ้ยฮ้อนเมื่อยคักค่ะพี่น้องพักสองเทื่อละส่วนสิมาฮอดเพ จ้าสิได้ไปเอาหมองไกลๆพุ่นบ่เนาะเฮ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องเยอะก็พ่ออยู่ข้างๆทาง ข้างๆทางเฮ็ดอัน Pfifferling นะคะพี่น้องเห็ดมันปูค่ะพี่น้อง จ้าอย่าพามาเอาค่ะพี่น้องดอกบักใหญ่ เอาน้ำกันจ้า จ้าพี่น้อง ดอกพ่อเอาละเด้พี่น้อง <laughs> เนี่ยค่ะมันแดดแห้งคักมันแห้งค่ะพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ แห้งจนว่าบ่มีบนสีแห้ง ออกบ่หลายดอกค่ะปีนี้เพราะว่า มันอัน มันอันแห้งเนาะมันแห้ง เก็บเอาสักก้อนค่ะมันแห้งแห้ง อัน เดี๋ยวเหลียวหาก่อนเด้อค่ะ อัน มือนั้นมาพ่อหลายดอกอยู่ แต่เหลียวหาก่อนจ้ะพี่น้องน้ำมันขางทางนี่ล่ะจ้ะ พี่น้องเฮ็ดหยังนี่พี่น้อง เฮ็ดอีหยังนี่ เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเบื่อจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเบื่อแต่มันดอกงามเนาะ เฮ้ย ไปต่อกันเลยจ้า พี่น้องอยากสิพาพี่น้องมาเบิง ต้นอันเนี้ยดอกอันนี้กินได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันที่อันเพิ่นมักอันเฮ็ดหูหนูมักออกแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยดอกบานมันจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาเก็บกินเฮาเก็บกินดอกซ้ำนี่เด้อค่ะดอกพ่อตุปูติปีนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาไปทอดใส่ไข่ลวกจิ้มน้ำพริก ได้ค่ะพี่น้อง หมากมันเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดอัน เอ่อ น้ำดื่มแม้เป็นน้ำเป็นน้ำน้ำดื่มที่มีสีแม้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดชานะคะพี่น้องเนี่ย เนี่ยใบมันสิเป็นซ่องเขียวๆจักหน่อยดอก อืมใบมันสิเป็นจ้องซ่องเขียวๆจักหน่อย เอื้อยเพิ่นเก็บไปกินค่ะพี่น้องเวลาดอกเพิ่นบานน่ะ หอมหอมได้ค่ะพี่น้องเนี่ย นี่เก็บกินได้แต่ว่ามื้อนี้ยาวบ่ทันได้เก็บไปดอกจ้าเพราะว่า เก็บไปมันก็เหี่ยวค่ะพี่น้องเพราะว่ายาวต้องย่างไปอีกไกลเนาะ อีกไกลค่ะพี่น้องเทิงแดดกับฮ้อนค่ะ ยาวก็เลยยังบ่ทันได้เก็บค่ะพี่น้องก็มาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะว่าดอกอันนี้กินได้เด้อค่ะเด้อลักษณะใบเพิ่นเนาะค่ะเขาเอิ้นว่าหยังก็ลืมชื่อแล้วล่ะจ้าเอื้อยแล้วก็บอกชื่อยาวแห่งบ่เก่งภาษาเนาะ จ้ะสมองมัน เอ่อความจำมันสั่นค่ะพี่น้อง เนี่ยเป็นใบจังเสีย ต้นอันนี้เวลาเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นแห้งแล้วเฮ็ด เฮ็ดอันหูหนูมักออกดอกจ้าในลักษณะงามันเนาะพี่น้องเนาะ ในลักษณะงามันยอดมันเนาะค่ะเนี่ย นี่จ้ะพี่น้อง แล้วพาพี่น้องไปหาเราบังเก็บเห็ดอัน Pfifferling ไอ้ก้อนขานึก คุณสาพาไปทำธุระเพิ่งกลับมามื้อนี้มาสวยค่ะพี่น้องสวยแล้วเนาะค่ะเที่ยงล่ะ แดดสุดยอดฮ้อนเลยค่ะพี่น้อง ฮ้อนอย่างขนาดเลยสามสิบหกองศาค่ะมื้อนี้ สามสิบหกองศาเมื่อวานมีลมค่ะก็เลยบ่ฮ้อนปานใดเนาะมื้อนี้โอ้บ่มีลมพอกะลาเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นลมปิวอยู่ข้างเทิงพุ่น โอ้ยตายตายตายค่ะพี่น้องจ้า นั่งเศร้าเมืองสองรอบสามรอบแล้วเนาะค่ะไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนึงจ้ะพี่น้อง นี่นี่จ้ะพี่น้อง หืม เห็ดเผิ่งเลือดจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งทั้งปูนดอกหนึ่งทั้งผล นั่งทำแม่อยู่หันล่ะ มีดว่าคมปันไดจ้ะ <laughs> ฮะพี่น้องดอกงามงาม ดอกงามเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยดอกพอดีกินเลย เอาทั้งพี่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขาก็งามอยู่ได้ล่ะ จ้ะพี่น้องงามงาม อุ้ยพอดีงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่อีกบ่ล่ะ ทั่วแค่สองดอกซ้ำนี่บ่ นะไปไปต่อจ้ะพี่น้อง ต่อกันเลยจ้า ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องขวัญกระตาจ้ะพี่น้อง ไปกันต่อจ้า พี่น้อง เฮ็ดอันแซ่บๆนี่แม่จ้ะพี่น้อง อุ้ยเฮ็ดอันแซ่บๆนี่จ้ะพี่น้อง เกิดดอกเดียว เกิดดอกเดียวขอรอเลย อ้ายพี่น้องดอกบากใหญ่ เพิ่นออกก้อนหมูดอกเดียวขอรอเดี๋ยวหาบังหมูอีก ก้อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุ้ยผู้ใดไปตะปนแสบแท้ฮะนี่ พี่น้องพูดอ่ะผู้ตายกล้องล่ม ตั้งบ่ได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ปาดพูดอ่ะดอกงามๆมันอ่อนเลย พูดอ่ะ อู้ได้ใส่กระตาจ้ะพี่น้องใส่กระตา ดอกงามคักพูดอ่ะ ได้เครื่องกระตาเลย อืมพี่น้องไปไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้อง ทางพี่ดอกน้อยๆ ทางพี่ดอกน้อยๆจ้ะพี่น้อง <laughs> เห็ดน้ำฝน เห็ดอีหยังก็ เนี่ยอุ้ย เนี่ยพี่น้องแซ่บๆดิ ทั้งพี่เห็นแวบๆไหนล่ะพี่น้อง เห็นแวบๆได้ล่ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่พี่น้องนี่ เดี๋ยวหาหมูมันนะ ที่มันออกไว้พี่น้องนี่เด้ดอกน้อยๆดอกน้อยๆ อุ้ย จับถึกทากบ่พี่น้อง อีหลีตัวละ ก้นเอาดอก มันเคยออกปีกายนี่จ้ะพี่น้อง เขาเจ้าว่ากินได้ แต่ว่ามันกระซ่าเกินไปมันแห้งเบิด หาเบิ่งอีกจ้ะ อ่านี่เด็พี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย งามงาม หาเบิ่งอีกจ้ะหาเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง มันออกหลายเด้ปกติมันออกหลาย โอ้ยเมื่อย ย่างไปเบิ่งหมองมันเคยออกจ้ะพี่น้องยังทันได้ออกมันแห้งเนาะ มันแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวย่าหาเบิ่งอีกก่อนเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวย่าไปค้นหาซื้อมันก่อนเฮ็ดอันนี้ เถ่าเบิดพี่น้องเอ้ยเถ่าเบิด เฮ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะเถ่าเบิดเห็นบ่ค่ะพี่น้องคันเพิ่นจังซี่ จังน้อยในแมงสิจ่อเพิ่นทั้งทั้งอันนั้นนะคะพี่น้องเห็นบ่ แต่อย่างเนี้ยพี่จะพึ่งรถสิอย่าพึ่งดึงแม่นะ ขึ้นไปอีกก็ นี่ค่ะพี่น้องเถ่าเบิดเสียดายเด้ แซ่บเฮ็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นคือเห็ดปวกนี่ตัว เสียดายเนาะมึงแน่ละโอ้ย เอาได้จักดอกบ่โอ้มึงแน่ ขาแมงเบิดจ้ะพี่น้องนอนจอเบิดเลย ขาแมงนอนจอเบิดเลยพี่น้องเลย ดอกนี้ได้เอาได้บ่ อืม เอ้ยดอกนี่เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเสียดายเด้ ขอบบามันแห้งเดี๋ยวเลยบ่ยางมา นี่ปนแซ่บพี่อันนี้พี่น้อง เอาใส่กระตาซะก่อนค่อยสิตัดขา นี่ได้เอาได้บ่น้อ พี่น้องเบิ่งจนว่าเฒ่าจนว่า เหลืองจนว่าแห้ง อืมค่ะแมงสิมักจอเห็นบ่ค่ะพี่น้อง แมงแต่ยำแหยบอยู่นั่น สิมักจอตัวเห็ดอันนี้ มันหอม หอมหอมหอมคือเห็ดปวกนี่แหละจ้ะพี่น้องย่ำเพิ่นแห้งน่ะ คือเห็ดปวก เอาได้อยู่แต่ขามันเอาได้อยู่ แสดงว่าเยาได้บ่กี่ดอกค่ะตั้งหลายดอก นี่ดอกเด็กกระเทาแล้วนี่เห็ดจนแห้ง โอ้ย เสียดายได้มาจักลอง สองมือ ขึ้นหลังนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นมาได้ได้อยู่ดอกขึ้นก็ขึ้นมาอยู่จ้ะพี่น้องได้อยู่ดอกสองสามดอก พี่น้อง เท้าขึ้น เมื่อยจนว่าได้ซักไม้กระเท้าย่างไปได้ค่ะพี่น้อง ไม้กันเท้าได้นี่ ซักไม้กันเท้าย่างได้ค่ะพี่น้อง เมื่อยได้ย่าง เห็ด เห็ดอันมันแห้งค่ะพี่น้อง เห็ดมันแห้ง มันสิได้ เก็บเห็ดไปเรื่อยๆว่าสั่นว่า พอได้แท้มันแห้งแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย แห้งคักแห้งแน่ ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้อง มันเห็ดหยังนี่พี่น้องที่เห็ดนาแลแท้อันตุมูนี่มันหยังตุมูนี่ โอ้ยพันเน่าแล้ว เห็ดนาแลพี่น้อง โอ้ยบางแน่เถ่าเบิดพุดะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบางแน่น่ะ โอ้ยจุ่มเดียว จุ่มเดียวพี่น้องเถ่าเบิด เถ่าเบิดเลยพี่น้องเบิ่งโอ้ตาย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  มา ขอบบามันแห้งนะคะพี่น้องก็เลยบ่มากันเด้ ทั้งเนี่ย เอาได้บ่ดอกนี่นะ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย อืม แม่งจ๋อ โอ้ตายตื่น ตื่นทาก นะพี่น้อง เก็บมันบ่ได้มัน ทั้งที่จ้ะพี่น้องยังมีอีกสองดอกจะพึ่งดึงแม่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดไข่นี่ล่ะ เนี่ย มื้อนี้ได้แต่เห็ดบานเห็ดใหญ่ จ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่เด้ โอ้ยมึงเนี่ยอันนอนกินขามันบ่ล่ะ หมดละบ่น้อ พี่น้องย่างต่อจ้า เสียดายเนาะส้มเถาก็ได้ ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้องไปต่อจ้า จ้าพี่น้องผสมมาผ้าควดล่ะค่ะพี่น้องแกงน้อยนึง มีเห็ดนาแล แล้วก็มีเห็ด Pfifferling แล้วก็มีเห็ดผึ่งเลือด แล้วก็มีเห็ดเอ่อ อันนี้นะจ๊ะ เห็ดระดับ สามดาว เขาเจ้าว่าละว่า ระดับห้าดาวก็คือ Pfifferling เนาะค่ะเนาะ ระดับสองดาวก็คือเห็ดผึ้งหวาน ระดับสามดาวก็คือ เห็ดแชมเปญย่องเนาะแม่นบ่ <laughs> เว้าไปเด้อค่ะพี่น้องอย่าสิเสียเด้อ <laughs> ยายก็กาไปนั่นล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเนาะก็ได้เห็ด ดอกนี่แต่มันงามค่ะค่ะพี่น้องปนอิ่ม เนี่ย ปนอิ่มล่ะจ้ะดอกนี้ก็ได้ ดอกเดียวเนี่ย <laughs> ดอกเดียวปนอิ่ม เอานี่บัง ไม้กันเท่าจ้ะพี่น้อง ต้องถือไม้กันเท่านำจ้ะพี่น้องเพราะว่า ยางหลายเมื่อยบ่มีแห้งค่ะพี่น้องเอาเอาเอากระตาก็เลยสิควมแล้วเนาะฮะ จ้ะ พี่น้องพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะพี่น้องสมมาผ้าควรกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> จ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า